เรียนคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมรับฟังการนำเสนอผลงานวิจัยทุกท่าน ดิฉันนางสาว Katkaew Thongruang ผู้นำเสนอผลงานวิจัยจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการหาดใหญ่ นำเสนอวิจัยในชั้นเรียนเรื่องศึกษาพฤติกรรมและปัจจัยความสำเร็จการเรียนออนไลน์ด้วยแอปพลิเคชัน Google Meet ในรายวิชาการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 เมื่อมีเหตุการณ์โรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 เป็นผลให้กระทรวงศึกษาธิการมีมาตรการให้นักเรียนทุกแห่งหยุดการเรียนการสอนแบบปกติ แล้วปรับเป็นการเรียนการสอนแบบออนไลน์ทั้งหมด โดยให้มีการปรับรูปแบบการสอบและประเมินผลให้เหมาะสมภายใต้วิกฤตโรคระบาดนี้ จึงเกิดการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ที่นักเรียนสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับผู้สอนได้ทันที คือเห็นหน้ากันโต้ตอบถามพูดคุยกันได้ แนวคิดการจัดการเรียนการสอนจึงเกิดขึ้นเพื่อให้ดำเนินการสอนไปอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันเครื่องมือออนไลน์ที่นำมาใช้ในการเรียนการสอนแบบออนไลน์มีด้วยกันหลายรูปแบบ ทางผู้วิจัยได้หยิบยกแอปพลิเคชัน Google Meet มาทำการวิจัยในครั้งนี้ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาพฤติกรรมการเรียนออนไลน์ในแอปพลิเคชัน Meet 2. เพื่อสำรวจปัจจัยแห่งความสำเร็จของการเรียนรู้ออนไลน์ในแอปพลิเคชัน Meet 3. เพื่อศึกษามุมมองต่อการเรียนออนไลน์ในแอปพลิเคชัน Meet ขอบเขตการวิจัย สถานที่ในการศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการหาดใหญ่ ระยะเวลาในการศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ระเบียบวิธีการศึกษาวิจัย ประชากรของการวิจัย ได้แก่นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จำนวน 71 คน กลุ่มตัวอย่างของการวิจัยที่นำมาใช้ในครั้งนี้ คือนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จำนวน 26 คน โดยการสุ่มกลุ่มตัวอย่างค่ะ กรอบแนวคิดของการวิจัย ตัวแปรอิสระ บทเรียนรายวิชาการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ ตัวแปรตามพฤติกรรมการเข้าเรียนและปัจจัยความสำเร็จของการเรียนออนไลน์แอปพลิเคชัน Meet มีด้วยกันหมด 4 ด้าน 1. ด้านผู้สอน 2 ด้านผู้เรียน 3 เนื้อหาบทเรียน และ 4 คือเทคโนโลยีค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยได้นำ Google Form มาทำการออกแบบแบบสอบถาม ประกอบด้วย 3 ส่วนคือ ตอนที่ 1 สถานภาพและข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ตอนที่ 2 พฤติกรรมการเข้าเรียนออนไลน์ และตอนที่ 3 เป็นแบบสอบถามความคิดเห็นปัจจัยความสำเร็จที่มีต่อการเรียนออนไลน์ทั้ง 4 ด้าน นี่คือภาพประกอบในขณะที่นักเรียนเรียนแอปพลิเคชัน Google Meet และประกอบด้วยในส่วนของแบบสอบถามที่ผ่านการออกแบบโดยการใช้ Google Form ค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปของผู้แบบตอบแบบสอบถามนะคะ ประกอบด้วยเพศชายจำนวน 10 คน ร้อยละ 38.46 เพศหญิงจำนวน 16 คน ร้อยละ 61.53 ตารางที่ 1 จะแสดงการศึกษาพฤติกรรมการเข้าเรียนออนไลน์ของนักเรียน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ รายวิชาการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ ประกอบด้วยข้อมูลดังนี้ และตารางที่ 2 แสดงปัจจัยความสำเร็จที่มีต่อการเรียนออนไลน์ และมุมมองต่อการเรียนออนไลน์ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ 2 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ รายวิชาการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ ประกอบด้วยข้อมูลดังตารางต่อไปนี้ ประกอบด้วยด้านการเรียนการสอนในภาพรวม ด้านเนื้อหาและเทคโนโลยีในภาพรวม ด้านมุมมองการเรียนออนไลน์ในภาพรวม จากการศึกษาวิจัยสามารถสรุปผลการศึกษาได้ดังนี้ ผลการวิจัยพบว่าในหัวข้อที่ 1 คือนักเรียนมีความรู้ด้านเทคโนโลยีร้อยละ 46.15 มีความคุ้นเคยในส่วนของการใช้แอปพลิเคชัน Google Meet ร้อยละ 96.15 ระดับความยากง่ายของแอปพลิเคชันได้ร้อยละ 73.08 ใช้โทรศัพท์มือถือร้อยละ 50 สัญญาณที่เข้าถึงและใช้ระบบ Wi-Fi ร้อยละ 76.92 ที่พักของนักเรียนร้อยละ 96.15 ช่วงเวลาของการเรียนตามตารางเรียนร้อยละ 88.46 เวลาที่เหมาะสมต่อการเรียน 1.30 ชั่วโมง คิดเป็นร้อยละ 53.85 วัตถุประสงค์ของการเข้าเรียนก็คือเพื่อเก็บคะแนนนะคะร้อยละ 46.15 2. ปัจจัยแห่งความสำเร็จการเรียนการสอนเนื้อหาและเทคโนโลยีนะคะ อยู่ในระดับมากทุกด้านค่ะ 3. มุมมองของการเรียนนะคะ พบว่าลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ค่าอาหาร แต่จะต้องมาจ่ายเพิ่มในเรื่องของการซื้อแพ็กเกจของอินเทอร์เน็ตค่ะ การปฏิสัมพันธ์กับผู้สอนอยู่ในระดับดี และก็เป็นกันเอง มีความสุขในการเรียน แต่ในรายวิชาของการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ อาจจะมีความยากต่อการเข้าใจในการเรียนแบบออนไลน์ เพราะนักเรียนไม่สามารถที่จะปฏิบัติจริงกับคอมพิวเตอร์ได้ เพราะนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะใช้โทรศัพท์มือถือในการเข้าเรียนในรูปแบบของออนไลน์ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอผลงานวิจัยไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ